สวัสดีค่ะ จะมารีวิวสกุชชี่ที่ทำเองนะ คือขอพูดเบานิดนึงไม่รู้อ่ะว่าพอใส่โปรแกรมตัดต่อวิดีโอแล้วมันแบบว่าไง เสียงมันจะดังขึ้น เราไม่ชอบให้เสียงเราแบบดังแบบสุดๆ ชอบให้มันเบานิดนึงนะคะ แล้วมีเอ่อ มีอยู่คลิปนึงนะ เป็นคลิปที่โพสต์ตอนแรกๆ มียอดวิวที่เยอะที่สุดประมาณ หนึ่งพัน วิว ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้าไปดูกัน โอเค แล้วก็ไลค์ประมาณ สิบแปด นะ ก็ขอบคุณที่ไลค์เยอะมาก แล้วก็ dislike ก็เยอะที่สุดนะ แล้วก็มีคนติเยอะที่สุดนะ ก็ ไม่มีอะไร มันก็เป็นเรื่องราคานะ เราต้องขอโทษด้วยนะคะ เรื่องราคา คือตอนนี้เราปรับราคานะ ก็คือตอนนั้นเราตั้งอยู่ สามสิบ ใช่ไหม แต่ก็ยังไม่มี ยังไงเราก็ยังไม่ได้ขายนะ ขายในราคา สามสิบ เรายังไม่ได้ส่งของออกไปนะคะ หรือว่ายังไม่ได้โพสต์ขาย เออ ตอนนี้เราโพสต์ขายแล้วในราคาไซส์มินิ สกุชชี่ทั้งหมดไซส์มินิในราคาเพียง ยี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ดิ ในเพียงราคา ห้าถึงยี่สิบห้า บาท แล้วแต่ชิ้นนะคะ สามารถไลน์มาถามราคาได้ ส่วนมากจะราคาประมาณยี่ เอ้ยไม่ใช่ ราคาประมาณ สิบห้า บาทนะ อันนี้จะเป็นโรยัลซอสนะคะ จะมีสองชิ้น ชิ้นหนึ่งของลูกค้า ชิ้นหนึ่งของเรา นี่ของลูกค้านะ จะมีสามนะคะ ข้างบนนี้จะมีสอง ของเรา กดให้ดู นุ่มมาก มันก็นุ่มนะ แต่ไม่ค่อยอยากบีบของลูกค้านะคะ แต่มันก็เนี่ย นุ่ม สโลว์ ต่อไปจะเป็นตัวนี้ อันนี้เราลงสีหน้าผิดด้วย จะเป็น บิสกิต อันนี้เราไม่ขายนะ เพราะว่าเราทำประมาณหลายวันเลยอะ กว่าสีมันจะแห้ง เพราะเราพยายามทาสีหนาๆนะคะ นี่จะเป็นลีลาคูมะ ปังปอนขายนะคะ สายเนี่ยเราอาจจะให้มันสีดำเนาะ เพราะว่า แต่เดี๋ยวเราจะบอกวิธีย้อมสายไปให้นะคะ สำหรับคนที่ซื้อกับเรานะ จะเป็นเออเมลอน มีทุกสีนะ สามารถเลือกสีได้ นี้ลีลาคูมะนะคะ อันนี้มันอ่านว่า เบรโดหรือบราวโดก็ได้นะ เท่าที่เรารู้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าอะไรแล้ว เราขอเรียกว่า บราวโดหรือเบรโดดี เบรก็ได้ เบรโดนะคะ เบรโดโทส บราวโดโทส ก็เรียกได้สองแบบนะ เท่าที่รู้อะ โฟกัสสิ อ้าว ตรงตาเราใช้ซอสราดนะคะ ที่เราทำเอง ซึ่งมันแห้งแล้วมันก็เงานะ มันจะเป็น บราโดโดนัท เบรโดโดนัท โอ้ อ้าวแป๊บหายไปไหนหนึ่งอัน อ้าวเจอแล้ว นี่นะคะจะเป็นโดนัทเหมือนกันนะ เอ่อช็อกโกแลตนะคะ เยอะมาก นี่นุ่มจังเลย แล้วก็จะมีเป็น Raise Roll Cake Roll แบบไซส์ super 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 ของ super mini นะคะ ซึ่งมันเล็กมาก ซึ่งราคาตัวนี้เราแค่ห้าบาทก็พอแล้วแหละ เพิ่งมันเล็กมากๆเลยนะคะ สามารถสอบถามราคาตัวอื่นในไลน์ได้นะ จะเป็นออเดอร์ลูกค้าจริงๆเขาสั่งเยอะกว่านี้นะ แต่เรายังทำไม่เสร็จเลย อันนี้เราแถมให้สองชิ้นนะคะ จะเป็นว่าไงจะเป็นตัวว่าไงไม่รู้สิเรียปริ้นมา โอเค มาดูของทั้งหมดกันเลย เราใช้สกอตเทปตั้งกล้องนะคะ นี่นะจะเป็นทั้งหมด โอเคราคาประมาณห้าถึงยี่สิบห้าบาทนะคะ มากำหนดราคาไว้แล้วไม่ถึงสามสิบนะ โอเค ลายตามนี้ แล้วสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ